สารประกอบไฮโดรคาร์บอน เอาอะลิฟาติกก่อนนะครับอะลิฟาติกพวกนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างมันเป็นแบบโซ่เปิดแบ่งเป็น 3 พวกใหญ่ๆ ก็คืออัลเคนอัลคีน แล้วก็อัลไคน์อัลเคนตัวนี้สูตรของมันคือ CnH2n บวก2ซึ่งตัว n ตัวนี้ก็คือจำนวนอะตอมของคาร์บอนนั่นเอง โครงสร้างของมันนะครับ ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนสังเกตดูเป็นพันธะเดี่ยวหมด การที่มันเป็นพันธะเดี่ยวหมด มันจึงเป็นสารอิ่มตัวไม่ละลายน้ำครับนะติดไฟแต่ไม่มีเขม่าครับ ในการฟอกจางสีโบรมีนในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ในที่มืดมันไม่ฟอกครับ แต่ในที่สว่างมันฟอก ปฏิกิริยาของอัลเคนนี่จะเป็นปฏิกิริยาแบบแทนที่ครับ อัลคีนสูตรของมันเป็น CnH2n ไฮโดรเจนมันหายไป 2 อะตอมเมื่อเทียบกับอัลเคนนะครับ หายไป 2 อะตอมเห็นไหมจาก 2n บวก2กลายเป็น 2n แล้วสังเกตดูโครงสร้างของมัน ระหว่างคาร์บอนอะตอมนะมันจะมีพันธะคู่เกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ มีแทรกเข้ามาอยู่เป็นพันธะคู่ มันไม่ละลายน้ำเหมือนกัน แล้วก็ติดไฟมีเขม่าแล้วมันยังฟอกจางสีโบรมีนในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ทั้งในที่มืดและที่สว่าง เป็นปฏิกิริยาแบบรวมตัวหรือแบบเติมเข้าไป อัลไคน์สูตรของมันคือ CnH2n ลบ2โครงสร้างของมันระหว่างคาร์บอนอะตอมสังเกตดูจะมีพันธะ3เกิดขึ้นครับ ตรงนี้จะเป็นพันธะ3นะไม่ละลายน้ำติดไฟได้มีเขม่าแล้วมีเขม่ามากกว่าอัลคีนอีกครับนะฟอกจางสีของโบรมีนในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ทั้งในที่มืดและที่สว่างปฏิกิริยาก็เหมือนกับอัลคีนก็คือเป็นแบบรวมตัวหรือแบบเติมเข้าไป